อ่าวันนี้ส่ง อันนี้ไปไหนนะนี่สี่ตัวนี่ สี่ตัวข้างบนสาย
กรุงเทพ
ท้องอ่าสายท้องก้นท้อง ไปกรุงเทพ อ่า อันนี้เป็นของค้าลาซาด้าป่ะ
ลาซาด้าค่ะ
เป็นตัวเมีย สายหูอ่า วี ไอ พี กับตัวผู้จะเป็นแก้มเขียว แก้มเขียวสุดเบอร์ นี่นะ แก้มเขียวสุดเบอร์ และของอีกเจ้าหนึ่งก็จะเป็นพรุ่งนี้ อันนี้เป็นสายท้องล้วนๆอ่ามี มีหูท้องอ่าเป็นปลามีอายุเก้าสิบเก้าถึงสิบเดือนแล้วก็ท้องอย่างเดียวนี้ยังเป็นปลาอันนั้นอยู่ปลาเล็กอยู่หกเดือนอ่า อ่าฝากติดตามนะครับ